ทีนี้ในภาพทั้ง7ของเราภาพทั้ง7ของเราเราลองเอาภาพเรียงนะคะเรียงตามวันเลยเริ่มจากอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เรียงแบบนี้ค่ะแล้วอ่านเรื่องราวของภาพของตัวเองคุณจะอัศจรรย์ใจถ้าคุณเรียง
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากพี่ฟ้าค่ะ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องราวที่ใหม่ๆอะค่ะ แล้วก็มันทำให้แต่ละวันน่ะมันมีความตื่นเต้นแตกต่างกันไป แล้วก็จากคำถามพี่ฟ้าค่ะ มันทำให้เห็นตัวเองได้ชัดเจนขึ้นว่า เอ๊ะ มันติดที่อะไร มันติดที่ตรงไหน
สนุกทุกวันแล้วก็ชอบเรื่องราว ในบทความครับชอบเรื่องที่ ฟังแล้วก็เห็นภาพแล้วก็ได้นึกถึง หลายๆอย่างที่มัน เกี่ยวกับชีวิตตัวเองด้วยว่ามันมีบางอย่างที่มันทับซ้อนกัน
ที่ได้ในจาก7วันนี้นะคะ คือ เหมือนบางครั้งที่เราใช้ชีวิตของเรามาเรื่อยๆเราจะ มองข้ามอะไรบางอย่างไป วันนี้7วันที่ผ่านมานี้เหมือน ถูกครูเรียกมาตักเตือน <laughs> เหมือนแบบได้รับการแบบชี้แนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนบอกทำให้เราแบบ ระลึก แล้วก็เรื่องต่างๆที่มัน ยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงอย่างเงี้ยได้อีกเหมือนให้เรามองเห็นชัดขึ้น ได้มองเข้าไปข้างในแล้วมันก็เห็นว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้หนึ่งก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วสองมันก็เหมือนแบบผ่อนคลายมันก็รู้สึกสงบแล้วก็ บวกกับ มันก็มีพลังเพิ่มขึ้นค่ะ
ได้ทบทวนตัวเองจากการผ่านศิลปะแล้วรู้สึกว่าศิลปะมันได้ให้บางอย่างอย่างที่ฟ้าได้พูดวันแรกๆเลยว่ามันเหมือนกับอนุญาตให้เราเป็นเราแล้วมันก็ได้ระบายบางอย่างออกไปโดยธรรมชาติโดยคุณลักษณะของศิลปะนอกเหนือจากที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วว่าเสริมสมาธิจินตนาการซึ่งตรงนั้นจริงๆด้วยเนาะเราได้สัมผัสกับคุณสมบัติของศิลปะอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ในส่วนที่เรียนในคลาสนี้ที่ประทับใจเพิ่มเติมมาก็คือบทความแต่ละวันนะคะมันเหมือนพอได้ฟังแล้วมันก็ ภาพมันเกิดขึ้น ตามที่พี่ฟ้าอ่านแล้วบางเรื่องมันแบบโดนใจน้ำตาคลอเลยก็มีเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ได้เรียนรู้ได้ทบทวนจากบทความนั้นๆแล้วมันก็ไปสอดคล้องกับ การลงมือทำของเรามันก็
ที่มันเชื่อมโยงน่าจะเป็นคำถามมากกว่ามันเหมือน
อืม
มัน พอดีไปเรียนอะไรบางอย่างแล้วมันก็บังเอิญว่ามันมาสอดคล้องกับคำถามในทุกวันเลยค่ะ
อืม
ก็เหมือนกับวันนี้มัน อะไรอยู่เรื่องนึงแล้วก็พอมีคำถามมามันก็มาแบบ จึ๊ก ทุกวันเลย
ตั้งแต่7วันที่เรียนมาค่ะมันเหมือนจริงๆการทำศิลปะมันเหมือนเป็นแก้โจทย์ของแต่ละวันที่เจอพอดีเลย
อืม
ไม่รู้ทำไม มันเหมือนมันเป็นโจทย์ที่แต่ละวันวันนั้นมันกังวลเรื่องอะไรเยอะแล้วพอมันทำศิลปะมันแก้โจทย์ของวันนั้นได้พอดีเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มันก็การได้มาเรียนเนี่ยค่ะมันเหมือนเป็นการได้ทบทวนแล้วก็จริงๆได้คำตอบกับตัวเองชัดเจนขึ้นเยอะๆอยู่ หลายเรื่องอยู่เหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมันจริงๆมันเป็นคำตอบที่มันมีแวบๆให้ตัวเองมาเรื่อยๆค่ะแต่เราไม่มั่นใจแต่พอมานั่งทำศิลปะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย คำตอบมันก็อันนั้นแหละไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปปรุงอะไรมันเยอะมันก็คือคำตอบอันนั้นแหละของตัวเรา
อ่ะ
กิจกรรมที่พี่ฟ้าให้มันก็เป็นงานศิลปะที่ไม่ยากแล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะอะค่ะก็รู้สึกว่ามัน
อืม
เออมันดีอะค่ะมันทำให้แบบเป็นเครื่องมือที่แบบว่าเราเอามาใช้ได้อะค่ะ
ตอนทำศิลปะเนี่ยก็สนุก ทุกวันแล้วก็ได้ feel energy แล้วก็พอทำเสร็จเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเราได้เครื่องมือใหม่ๆได้ รู้ว่าตอนนี้ตัวเองเป็นยังไง ดาวไหนแล้วรู้ว่า ในสถานการณ์ตอนนั้นน่ะเราต้องไปดาวไหน แล้วพอมันได้ feel ในเวิร์กช็อปได้สัมผัสความรู้สึกของดาวนั้นๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อ เราต้องไป ใช้ความรู้สึกนั้นกับสถานการณ์ ที่เกิดขึ้น ครับ